ใครดูลิฟต์ของในตอนที่ 2 จากตอนที่แล้วนะคะ
โอ้ย
เราลืมบอกว่า เรารอตอนต่อไปพรุ่งนี้ได้เลย ลุ้นได้เลย อัปเกรดประตู อัปเกรดประตูก่อนแป๊บนึง อัปเกรดประตูจ้า ประตูอยู่ไหน
คนคิดผีกับเฟซทีมชาติ เยลเล
เอานี้ได้ อันเนี้ย อัปเกรดในภายในก่อนแล้วก็อัปเกรด ประตู เมื่อกี้จามเฉยแล้วก็ข้าวใส่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เช็คก่อน เอ้ย
ขณะนี้ 6:28 นาทีนะครับการติดตามช่วงเวลาของข่าวเช้า Workpoint ทางหน้าจอช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 ที่จะติดตามบรรยากาศ คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่เมื่อวานนี้นะครับประชาชนเดินทางไปที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะครับ หลังจากที่เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวาย 9 คนที่ทำหน้าที่
Do not be alarmed. We are experiencing a temporary power interruption.
วัฒนชวิตอายุ 34 ปี คนนี้ทำ
Ascending.
Floor 17.
ไม่ได้หรือว่านายสว่างอายุ 71 ปีค่ะ ใช้มีดมาแหลมจ้วงแทงนางสาวนิตยาอายุ 60 ปีโหดเหี้ยมหลังจากที่พยายามมาลับๆล่อๆมาดักรออยู่หน้าบ้านของนางสาวนิตยาค่ะ หลังจากที่คุณป้านิตยาออกมาทิ้งขยะ ก็ฉวยโอกาสทิ้งสว่างก็ประชิดตัวในก็พยายามที่จะไล่แล้วก็แจ้งความแต่ว่าก็ไม่สามารถประชิดตัวนายสว่างได้
โอเค ไอ้คนนี้นะเข้าจะได้
ตัวนะคะ หลังจากนั้นนายสว่างเดินหลบหนีไปอย่างใจเย็น
ดูก่อน
ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดช่วง5 ทุ่มอยู่ภายในซอยรามคำแหง 18 ค่ะแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร หลังจากที่เกิดเหตุค่ะตำรวจสน.หัวหมากนะคะพร้อมกับทีมแพทย์ก็เดินทางมายังที่เกิดเหตุ พบว่าคุณป้านิตยา ล้มลงเลือดอาบอยู่บริเวณหน้าบ้าน หน้าประตูเหล็กหน้าบ้านของตัวเองค่ะ ตรวจตามร่างกายดูนะคะ ก็พบว่ามีแผลถูกปาดที่คอค่ะ แล้วก็มีแผลตามร่างกายด้วย เสียชีวิตอยู่ข้างๆถุงขยะที่ถือออกมาในตอนแรกค่ะ หลังจากนั้นตำรวจได้มีการเร่งติดตามตัวนายสว่างนะคะ ก็ไปจับกุมได้ค่ะ
Be alarmed.
ที่นาย สว่างพักอยู่ภายในซอยรามคำแหง
We are experiencing minor technical
68 พร้อมกับของกลาง ก็คือมีทั้งอาวุธมีด มีเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือด แล้วก็กระเป๋าที่สะพายใน ตอนก่อเหตุด้วยค่ะ
Do not be alarmed. We are experiencing minor technical difficulties.
เบื้องต้นเนี่ยนายสว่างเขาบอกว่า เคยมีปัญหากับผู้ตาย ผู้ตายเนี่ยเป็นคนใจดี ชอบซื้อของมาให้ ก็คิดว่าเขามีใจ แต่พอไป หยอกล้อเล่นด้วยเนี่ยปรากฏว่าคุณป้านิตยาเขาไม่เล่นด้วยแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปฟ้องเจ้าของแมนชั่นที่นายสว่างทำงานอยู่
Do not be alarmed. We are experiencing minor technical difficulties.
ตัวเจ้าของแมนชั่นก็เลยไล่นายสว่างออก หลังจากนั้นจากความรักก็เลยกลายเป็นความแค้นโกรธเคืองป้านิตยาค่ะ แล้วก็มาก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะคะเบื้องต้นนี้ตอนนี้นายสว่างก็รับทุกข้อกล่าวหายอมรับว่าเป็นคนลงมือฆ่าคุณป้านิตยาจริงๆค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้มีการ
ฟรีติดรีบ เอ้ย ทุกคนรอตอนต่อไปพรุ่งนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปลงแล้ว